หญิงลีโผล่คอมเมนต์หลังเพจดังโพสต์ปมโลกสองใบฟังสองฝ่ายแล้วมีคนโกหก หญิงลีศรีจุมพลโผล่คอมเมนต์หลังเพจดังโพสต์คบซ้อนโลกสองใบหรืออยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ฟังสองฝ่ายแล้วมีคนโกหกมีหลายเรื่องไม่ตรงกัน จากกรณีข่าวของหญิงลีศรีจุมพลปมนักร้องลูกทุ่งสาวมีโลกสองใบที่เจ้าตัวได้ออกมายันไม่ได้คบซ้อน แต่ห่างคนเก่าก่อนคุยคนใหม่ ต่อมา เบนซ์อดีตแฟนหญิงลีที่ถูกกล่าวหาเป็นโลกใบที่สอง ก็ออกมาสวนเดือดหนังคนละม้วนจนกลายเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียล ล่าสุดด้านพิธีกรบันเทิงชื่อดังบอยเอนเตอร์เทนโพสต์เฟซบุ๊กบอยเอนเตอร์เทนถามคบซ้อนโลกสองใบ หรืออยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ได้คุยกับหญิงลีวันนี้และได้ฟังคุณเบนซ์ออกสื่อ สรุปแบบที่แม่บอยเข้าใจและเล่าตรงนี้เท่าที่เล่าได้ 1. ความรักเกิดขึ้นและจบลงในช่วงหมดรักหมดรักเพราะอะไรนั้นก็แค่ฝ่ายหนึ่งรู้ความจริงของอีกฝ่ายหนึ่ง 2. คบซ้อนโลกสองใบหรืออยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนั้นคำตอบอยู่ที่ตัวละครอีกตัวคุณไม้เลิก ทะเลาะหรือตกลงห่างกันจริงหรือไม่ในวันที่ทั้งสองคนเขาเริ่มรักกันคบซ้อนจริงไหมขอชัดๆ 3. ถ้าหญิงลีโดนทำร้ายร่างกายโดนใช้ความรุนแรงหรือใดๆมีหลักฐานหรือไม่อย่างไร สิ่งเหล่านั้นสำคัญเพราะถ้าโดนจริงก็น่ากลัวอยู่ 4. ฟังสองฝ่ายแล้วมีคนโกหกมีหลายเรื่องไม่ตรงกันและมีหลายเรื่องที่อยากจะซักถาม เรื่องเกิดตั้งแต่ต้นปีทำไมถึงมาเป็นเรื่องสิ้นปี 5. หญิงลีควรออกมาแถลงข่าวอีกครั้งให้กระจ่างและควรจบ หยุดโต้ตอบเพราะสุดท้ายคนเสียหายที่สุดคือหญิงลีเรื่องความรักไม่เข้าใครออกใครหัวใจบอบบางมากบางคนจังหวะดีเข้ามาในช่วงที่หัวใจต้องการใครสักคนในวันที่เลือกคบกับใครนั้นหัวใจที่เรียกร้องคือคำตอบการทำดีในวันนั้นไม่ได้หมายความว่าตลอดไป และถึงเวลาหนึ่งสมองจะสั่งการให้เราเลิกโง่บางทีกว่าจะตาสว่างมันก็เจ็บและเสียหายไปเยอะแล้ว แม่บอยสรุปสั้นๆแบบนี้แล้วกันไม่อยากเข้าข้างใครเพราะฟังแล้วไม่รู้จะเชื่อใครเลย จากนั้นหญิงลีก็ได้มาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวด้วยว่า แม่บอยพูดดีและเหมือนที่แนะนำหญิงเป๊ะเลยค่ะและเป็นผู้ใหญ่ในวงการอีกท่านหนึ่งค่ะ